ทุกคนวันนี้เจลขอมาอัปเดต Skincare Morning Routine นะคะ แม้ว่าผิวหน้าอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ แต่ก็จะเอามาให้ดูนะคะว่าเจลใช้ตัวไหนกันบ้างเนาะ ตัวแรกเนี่ยเป็นของ Hada Labo เลย อันนี้จะเป็นเอ่อ Premium Lotion นะคะ ก็เหมือนเป็นน้ำตบนี่แหละ ทาไปให้ทั่วหน้านะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นก็ไม่เหี่ยวเร็วนะคะ ตัวถัดมาที่เจลลงนะคะ จะเป็นของอันนี้เลยนะคะ Bifida ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า dupe กับ Estee Lauder เลย เจลรู้สึกว่าเจลใช้ตัวนี้แล้วรูขุมขนมันเล็กลงดีก็เลยอ่ะใช้มาเรื่อยๆนะคะ ถัดมาเนี่ยเป็นของ Some by Mi อันนี้นะคะ เป็น Yuja Niacin นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่เจลเอาไว้ทาตอนเช้าก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสให้หน้ามันดู bright ๆนิดนึง แล้วก็ถัดมาเป็นของ Eucerin นะคะ ตัวนี้เป็น Pro Acne Solution นะคะ ตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะคะ ก็ช่วยเรื่องสิวนะคะ ช่วงนี้เป็นสิวก็ขอเอามาลงนิดนึงนะคะ ก็ลงให้ทั่วหน้ากันเลยจ้า ส่วนถัดมาเนี่ย อันนี้จะเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วก็จะเป็นรองอ๋อไม่ใช่รองพื้นสิ เป็นกันแดดนะคะ อันนี้เป็นกันแดดของศรีจันทร์ที่เจลใช้บ่อยเลยในช่วงนี้ก็จะมี สอง อันอย่างที่บอกไปก็คือมีของ Anessa แล้วก็ศรีจันทร์นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เลือกใช้ของศรีจันทร์เพราะว่าใช้แล้วมันดูหน้าแบบมันดู bright ๆนิดนึงอะค่ะแบบเออหน้าสดไปได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เจลจะมาบำรุงเนี่ยก็จะเป็นเอ่องานปากเนาะเป็นของ Country and Steam นะคะ เป็นลิปมันยาย่าที่เขาว่าทาแล้วปากชุ่มชื้นมากเลย ก็ใช้ตัวนี้มาตลอดเลยค่ะ ใช้หมดไปแบบหลายหลอดแล้วอะดีมากเลย